ใครอย่าโบกไม้โบกมือทักทายลูกเอาเลย ตัวขึ้นเป็นนายแบบนั้นเนี่ยพวกนี้ เดี๋ยว
เอาอะไรมาอย่าง
ไปถ่ายที่ร้าน
ไปทำอะไรที่อบตยังได้ ของเยอะแยะเลย
ร้านค้าชุมชนบ้านสามแยก
เราแยก
โอ้สินค้าเยอะแยะเลย
ค่ะสินค้าเยอะแยะเลยกำลังส่งของพอดีเลย
อันนี้ขายอะไรลูกชิ้นปิ้ง
ชิ้นปิ้ง ไก่ทอดกล้วยทอด
ขายดีไหม
ก็โอเคนะคะ
มาอด
ก็ได้